สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวคอรีการ์เด้นนะคะดอกไม้สวยมากมีแต่ดอกไม้สวยๆนี่มาตรงพุ่มตรงนี้ที่เคยถ่ายดอถ่ายรูปให้หนกเดยตรงนี้ <c oughs> สวยมากลืมถ่ายดอกไม้ไฮเด้นเยสีขาวเมื่อกี้ เออันตไอฟอ่อ้จูจามไปหวอูกันจ้ำอ้ l ่นดีนมาเที่ยวกันสามสนะคะวันนี้ชามีจุดิตแล้วก็มีน้องกิ่งแล้วก็มี จำไม่ได้ทักทีน้องกิ่งเอ้ามินี่เวฟ for e a s e เวฟเวฟเว y o a n d น้อง่งน้องกิ่ง judith เวฟ your hand for me เวฟ your hand for me richa i take video yeah i take video will be oh y o e e t i n d โอเคน้องกิ่งหูยูว่าน้องกิ่งหูยูว่ามิเชียงใหม่น้องกิ่ง่าะมิอุดรบงคกงว้าวโอเคนะคะเดี๋ยววิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเทคนานเดี๋ยวจะเบื่อก่อนโอเคนะคะ